เขานั้นมันวินเทจอ้ายมันเกษตรกรเจ้าจั่งบ่อ่อนสอนคนนอนเถียงนา เขาพาเจ้าไปเดินห้างอ้ายสิพาย่างไปเล่นทุ่งนา ไปนำอ้ายอยู่บ่ เขานั้นมันเด็กเทพ
นี่
ตรงนั้นนะที่ไม่ต้องทำรายได้จากตรงนั้นแล้วมาทำรายได้จากตรงนี้ ตรง
อุ้ย
โอ้โห
นี้ตอนนี้ตอนนี้แพะเขาเลี้ยงเราแล้ว
น่ารักอ่ะดูดิ
โอ้
ไว้ ไว้
อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ
โห
ดูดูดู
<laughs> ดูพี่แอบโน่นโน่น
อืม
เหมือนลูกคนนะพี่แอบนะ
อ่าเลี้ยง
เอ้ยดูดู
อืม
ลูก
โอ้โหคิดว่า
เนี่ยแหละพอพอเรามาปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วเราจะหาเนี่ยเขาก็จะมาเฝ้า
อืม พี่พี่พี่
โอ้ย
รอกิน
พี่แอบไซส์ไหนอะที่สี่หมื่น
ดูดิน่ารักอ่ะ
อะไรนะฮะ
ไซส์ไหนสี่หมื่น
ไซส์ไหนเหรอเนี่ยไซส์เนี้ยทั้งหมดเลย
เลอ
แต่ตัวนี้เราไม่ได้ปล่อยแล้วสองตัวเนี้ยท้องแล้ว
อ
เลอื
ม
อ่าจะมีสอง
ประประมาณกี่เดือนพี่แอบที่มันจะท้องเริ่มทับนี่ท้องมั้งเนี่ยพี่
ท้องนี่มั้งเนี่ย
ท้องท้องอุ๊ยเลอะหมดแล้ว
ครับพี่แอบ พี่แอบครับประมาณกี่เดือน
เอ่อกี่เดือนท้องใช่ไหมคือจริงๆแพะสมบูรณ์พันธุ์นะแปดเดือนแต่เผอิญรุ่นเนี้ยเขาแข็งแรงจัด
อ่า เป็นไปเพราะ อ่า
พอเขาแข็งแรงจัดเขาก็ท้องก่อนวัยอันควร
อืม อืม
บางทีไม่ถึงห้าเดือน
ท้องก่อนท้องท้องก่อนวัยอันควรด้วย
อ่าใช่คือเขาแข็งแรงเยอะไง
<laughs> เออ
แล้วก็ตอนนี้เขาห้าเดือนบางทีเขาก็ท้องแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ไป
อืม
อ่าเพราะเขาแข็งแรง
อืม
คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างแหละที่
ใหม่ที่กลัวอะไรเลย
อืม
ที่จะท้องได้เนี่ย
ไร้สาระ
อืม
ไม่จำเป็นอายุ
ใช่ครับ
ก็คือแข็ง
คือว่าความสมบูรณ์
สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็
อ่า
อุ้ย
ติดสัตว์
อุ้ยร้องได้ด้วย
ก็คือมีเชื้อมีอะไรเรียบร้อยก็
อืม
อุ้ยดูดูเขาร้องนี่
อืม
คือนั่นแหละ
อย่างนี้พี่
ดูเขาร้องดูเขาร้อง
เดินลงนี้
เนี่ยอันนี้สามเดือนคือต้องการต้องการผสมพันธุ์กับตัวเมีย
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย น่ารักน่ารัก
อ่าไว้ไว้มันนี่มา
โอ้โหชื่อไว้
เนี่ยเขาจะรู้ชื่อเขาต
ชื่อัขาว
วนี้มีชื่อมีชื่อเกือบทุกตัว
อืม
อ่าลายอันนี้อันนี้ชื่อลาย
อยาก โอ้
อ่า
มีเต่าด้วย
ฮาร์ดฮาร์ดมานี่มาเนี่ยฮาร์ดเนี่ยฮาร์ดอันนี้เทาเทา
โอ้ อืม
อย่างเงี้ยช็อก
คือคือว่าตัวนี้คือคือว่าจุดจุดนี้คือว่าเลี้ยงดูแลดูเราได้เลย คือว่าว่า
ถูก
อาชีพหลักคือตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าสองปีที่แล้ว
ไว้ไว้ มีเต่ามาแล้วไหมเต่ามาแล้ว
สองแต่มันก็เป็นช่วงเวลานะช่วงเอ่อช่วงกระแสอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะมีช่วงกระแสบ้างก็คือจากปีที่แล้วเนี่ยปีเนี้ยขายไปประมาณ เจ็ดแสน
อู้หอย เจ็ดแสน อืมเต่าด้วย
เนี่ยอย่างเต่าพวกเนี้ยก็ตัวละหมื่นกว่าบาท
ไอ้มีมี
หาซื้อตัวเล็กก็ได้
เออผมอยากจะเลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเอามาเอามาปั้นเอาเนาะ
ถ้าอยากได้ตัวเล็กก็ตัวประมาณเนี้ย เออไม่ถึงพันหรอก
เหรอ
แต่มันต้อง ต้องอาบน้ำ สามวันสี่วันนะอาบน้ำครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อให้ให้เขาถ่ายยูริกหกเดือนน่ะเราต้องอนุบาลก็หกเดือนเลย
อืม เหรอ
มันก็จะลำบากแต่ถ้าเกิดแบบเราสู้ราคาอย่างเงี้ย
น้องไว้น้องไว้ไปไหน
ซื้อตัวละตัวไซส์สามนิ้วอ่ะมันประมาณตัวละสองพันกว่าบาทพอสองพันกว่าบาทเนี่ยไม่ต้องทำอะไร
อืม
ไว้มาหากินแล้วไว้
แล้วก็คืออาบน้ำบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ใจเหมือนตอนเล็ก
อืม อืม
ตอนนี้กำลังท้องไง
ช่วงอายุเกิดถึงหกเดือนเนี่ย
กำลังท้องนะ
ค่อนข้างต้องดูแล
อืม
เต่าเป็นสายพันธุ์ชูคาต้าค่ะแต่ไม่ได้ตั้งชื่อเขา
สุคาต้า เออ
อ่า
ชื่อเต่า
ชื่อเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์ชูคาต้า
ชูกาต้าเจ็ด
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อ่า
เจ็ดตอนแรกที่เอามาเลี้ยง
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ครีมอะไรนะ
อีกคู่พี่ ตอนตอนแรกมาเลี้ยงอีกพี่
ชื่อครีม
แพะเหรอ
เออใช่ครับ
ครีม
แพะที่แรกซื้อมาตัวเดียวแล้วก็พอเห็นนิสัยเขาปุ๊บ
ครีม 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 ครีม
ลงทุนเลย
ครีม
เลอ
ลงทุนแบบช่วงสองปีที่แล้วที่โควิดมา
โควิดมา
เราก็ตั้งใจว่าเราไม่ไปไหนแล้วเราจะอยู่กับแพะแล้วก็เลี้ยงแพะอะไรเงี้ยปรากฏว่าเอาเงินแสนกว่าบาทไปลงทุนพวกเนี้ย
หมายมาถ่ายรูปคู่น้องไว้เร็วมา
เลอ
เนี่ยตัวเนี้ยซื้อซื้อมาคู่ละแสนนะเนี่ย
โอ้โหสวยแต่สวยนะ
ใช่ตัวเนี้ยเป็นตัวนำ
เหมือน
อืม
เข้า
หน้าเหมือนม้าเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวนี้ก็ซื้อมาห้าหมื่น
อันนี้เราต้องมีใบอะไรไหม
ไม่ต้องเหมือนแพะธรรมดาเลย
เลอ
ก็คือ
หน้าเหมือน
เนี่ยอย่าง
ป๊า
มานี่เร็วหมายมาเล่นกับไว้เร็ว
ตัวนี้ก็ชื่อวัวเนี่ยหน้าเขาเหมือนวัวเลยแล้วก็
อืม อืม
ตอนซื้อมาตัวละห้าหมื่นแล้วก็
อืม
มีลูกค้ามาให้เจ็ดหมื่น
เออ
ก็ไม่ปล่อย
เลอ
เพราะว่าเพราะ
เหมือนเหมือนเหมือนประมาณว่าอยู่กับเรามาแล้วมัน
ใช่เรา
ความผูกพันเนาะ
ไว้ไว้ไว้กินใหญ่เลยไว้กินใหญ่เลย
ใช่เราเราอินกับเขาแล้วก็ผูกพันด้วย
อืม
แล้ว
เอาอะไรคะคุณ
ถ้าคิดเป็นเชิงพาณิชย์อะ
อืม
ทองที่แล้วขายลูกเขาไปอะเก้าแสนห้า
โอ
ไอ้เก้าหมื่นห้าพูดผิดขอโทษ
้ กี่ตัวอะ
สามตัว
ออกไม่ออกออกครั้ง
ทั้งเจ้าเลย
ทั้ง
ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งเนาะ
เอ่อปีหนึ่งออกสองรอบตั้งท้องห้าเดือน
สองรอบหมดเลย เลอ
แล้วพอเลี้ยงได้เดือนเขาเลี้ยงลูกได้เดือนหนึ่งเขาก็ทับต่อเลยท้องต่อเลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเอ่อปีหนึ่งต่อตัวเนี่ยทำเงินให้ได้ปีหนึ่งตัวละแสนกว่าบาท
อืม
มองได้ด้วยเหรอ
แล้วการดูแลรักษาหรือว่าพวกโรคภัยอะไรเงี้ยมันมีบ้างไหม
น้อย
เหรอ
เหมือนที่บอกแหละ
เหมือนงัวควายอะไรเหมือนกันเลยไหมคล้ายๆง่ายกว่ากันอีกเหรอ
ง่ายกว่าอีก ไม่ต้องฉีดวัคซีนพื้นนะดูทำพื้นอย่าให้เลอะอะแต่พื้นวัวควายมันจะเลอะถูกไหมมันจะแฉะ
อืม เออ ใช่ครับ ที่
แล้วเนี่ยเขาเป็นสัตว์เท้ากีบเหมือนกันมันก็จะติด
เออ
ไว้ไว้
เขาเรียกอะไรนะปากเท้าอ่ะ
อ่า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 ปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยอ่ะ ก็คือมาจากพื้นดินพื้นดินที่พื้นดินเนี่ย
แฉะ
ถ้าแฉะเขาก็ไม่เดินเพราะเขารู้ว่ามันจะมีพวก
อืม อืม ประมาณว่ามันเป็นสัตว์สะอาดเนาะ
เชื้อโรค เขารักสะอาด
สัตว์ เออ
ฝนตกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรู้แล้วนะวิ่งเขาลง
เลอ
อืม
เหมือนเลี้ยงเหมือนลูกเลยอะ
น่ะก็เลี้ยงเหมือนสมาชิกในบ้านอนาคตตรงเนี้ยอาจจะเปิดทำเป็นคาเฟ่ก็คือเนี่ยอีกอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วผมจะขึ้นขึ้นซุ้มแบบเนี้ยตรงเนี้ย
อืม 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 อืมอืม
ไว้
แล้วก็ขึ้นเหมือนเป็นซุ้มสองชั้นแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างบนเหมือนนั่งบนยอดไม้
อืมอืม ถ้าไซส์ไหนถ้าไซส์ไซส์ที่ว่าพอที่ว่าราคาที่ผมไปต่อยอดได้ไงพี่ถ้าตัวตัวเมียไปอย่างเงี้ยเนี่ย
เออตอน
ใจใจใจแบบอยากเลี้ยงอะไรเงี้ย
ถ้าอยากเลี้ยง
อ่า
อยากเลี้ยง
อ่าแนะนำหน่อยว่าจะเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียหรือว่าเลี้ยงไงให้หรือว่าเราไปศึกษาเลี้ยงศึกษาก่อน
อย่างอย่างน้อย
ครับ
จริงๆถ้าจะเลี้ยงแพะนะผมมองว่าดูแค่งบอย่างเดียว
เหรออย่างแรกเลย
สมมุติถ้าเรามีงบสักเอ่อสี่หมื่นคือมันต้องสี่หมื่นอะนึกออกไหมฮะมันมันถูกกว่านั้นมันก็ไม่ได้นอกจากเราจะคุยกันเองว่า
เหรอ
เอ่อสมมุติ อันนี้อาจจะไม่ถึงสี่หมื่น ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ
เต่าไปไหน
อ่า
คือเป็นตัวผู้เนี่ย ราคาเขาจะถูกกว่า
อืม
อย่างตัวผู้หมื่นห้าอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้อาจจะเหลือหมื่นเดียว เพราะว่า เอ่อ
แม่มีเต่า
คนก็จะชอบสามสีแล้วก็
อ๋ออันนี้ อันนี้มันเป็นแพะโชว์ใช่ไหม
แพะโชว์แพะสวยงาม
โชว์โชว์พันอะไรอ่ะพี่วะ
เอ่อเป็นแพะแคะมินิเอ่อเป็นแพะแคะสายพันธุ์มินิปิกมี่
ไอ้แคะ มินิปิก
อืม
อันนี้
มี่อ่า
อ่า
อันนี้สายพันธุ์อะไร
ก็เลี้ยงแทนหมาแมวเลย
เออพลอย
เลี้ยงแทนหมาแมวเลยคือ
น่าสน เขาบอกเขาดูเลี้ยงงัวง่ายๆงัวควายเลี้ยง
อุ้ยอุ้ย เต่า เต่าตัวเล็ก
เลี้ยงง่ายกว่าหมาแมวเยอะ <laughs> อ๋อ
เออ
เต่าตัวเล็กตาม
นี่ไซส์นี้ที่บอกว่า
เนี่ยไซส์
ลูก
ไซส์เล็ก
ไซส์ไหนพี่เนี่ยอันนี้
ไซส์อ๋อไซส์เล็กสุด ตัวนั้นน่ะแพงสามสี่พัน
เนี่ยเลย
ตามลูกด้วย
อืม
ตามลูกด้วย
ตัวนั้นก็ประมาณสามสี่พันเพราะว่า
อืมหันหันมาเล่นแนวนี้ดีกว่าเนาะ อืม
ใช่ คือเนี่ยที่บอกว่าเราไม่อยากไปประชุม เพราะว่าเราอยู่มันเสียเวลาชีวิตเรา
อืม
ใช่พี่
เราอยากใช้ชีวิตอยู่กับเฉพาะแต่เรื่องการตลาดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบางทีมันก็
มันเป็น
ไม่เสมอ
เหมือนกระแส
ใช่ มันเป็นกระแสแล้วก็เราต้องทำตลาดแบบแบบนี้ให้ได้อะคือหาคนมาเข้ามาให้ได้
อ่า
แต่ถ้าจะออนไลน์เนี่ย ยาก เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น
ใช่ทุกวันนี้แข่งแข่งกันเยอะ
อืมมันตัดราคาแล้ว
เฮ้ยกัดไหมเนี่ย กัดไหมเนี่ยอืม
เออมันเขาเรียกอะไรนะ มันจะม
ตัดดิ
ี
พ่อค้าคนกลางหรือ
พ่อค้าคนกลาง แล้วก็มันจะมีพวกลูกผสมเข้ามาถ้าไม่ได้สัมผัสอ่ะ
อ่า เอ อ
ถ้าไม่ได้มาสัมผัสแบบเนี้ย ไม่ได้มาเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
มันก็จะเป็นแบบ คุณได้สายอะไรมาก็ไม่รู้บางทีมันผสมอะขา
เออเออ
แม่
ยาวใช่
แม่
อืม
แต่ตอนเล็กก็ดูไม่รู้
ข้างหน้าแม่
เดี๋ยวดูหาแม่
อืม
ถ้าเป็นแม่พันธุ์แล้วเดี๋ยวจะรู้
แม่
อืม
อ่า
ข้างหน้า
เพราะว่าลูกค้าผม
แม่
อืม
บางทีไปเจอ
อืม
ไปเจออะไรนะ ซื้อปลอมมา ไปเจอแบบลูกผสมมา
มีด้วยเหรอ เออ
เป็นน้องอ่ะ เป็นแบบเหมือนลูกฟาร์มเราอย่างเงี้ย ก็คือไปซื้อมาปรากฏว่าไปซื้อตัวผู้มาสองตัว
อืม
พอเห็นรูปแบบโตสุดแล้วปุ๊บทำหมันทั้งคู่เลย
เนอ
ไม่ให้ขยายแล้วไม่ให้สืบพันธุ์แล้วมันไม่ใช่
ไม่เอาแล้วกลัวกลัวกลัวจะแปะกลายเป็นกลายไปเรื่อย
กายมันไม่สวย มันไม่กลมอ่ะ
อืม
แล้วรุ่นลูกอะยิ่งเล็กกว่าอีกนะ
อืม
หน้าตัวนั้นหน้าตัวสีขาวอ่ะคือรุ่นลูกของ
เนี่ยท้อง ท้องเยอะเลย
โอ้
พวกนี้
เนาะท้องหลายตัวเลยเนี่ย
ของเยอะของเยอะ
ท้องเนี่ยปีธันวาเนี่ยออกออกไหลแม่อยู่
อืม
อืม
อ่าเนี่ยอย่างพวกเนี้ยให้
เดี๋ยวพันไม่แน่ธันวาจะมาดูน้องน้องแพะใหม่เออ
จะตัวไหม
ก็คือ
อาจ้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 า
ถ้ามาคุยกันได้ฮะเรื่องราคาอะไรพวกเนี้ย
อืมคุยกันได้
ก็คือ
อืม ไปต่อยอดอ่ะ
แพท
จ้าจ้าจ้า
พอพูดถึงไปต่อ
อืม
แล้ว
ยอดคุยกันเองเนาะละกัน
ราคามันดูเหมือน ราคามันสูง
อืม
อืม
ผมบอกเลยนะราคามันสูงจริงแต่
ใช่ครับ
จ้าจ้าจ้า
เขาเรียกอะไรอะหลังหลังจากที่เราซื้อไปแล้วเนี่ย มันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
ใช่ครับ
แม่
กินอาหารเม็ดวันละสองบาทต่อตัว
ที่เดียว ลง อืม
อืม
อาหารเม็ดเขาจะโลประมาณไม่ถึงยี่สิบบาทอ่ะ
ขาติด
อ่าแล้วก็ให้เขากินแค่วันละขีดต่อตัวไม่เกินนะ
อืม
เพราะว่ากินเยอะไม่ดี
เออ
ที่เหลือก็หญ้ากับใบไม้นะ
เออ
อย่างตอนเนี้ยที่ผมพาแพะไปเนี่ย ผมไปเปิด tip box ไม่ต้องไปขายหญ้าเพราะกิน
อืม
มีกระต่าย
ไม่เก่ง
ใช่
ไหม
เขาก็จะเป็นแบบ อุ้มเขาเรียกอะไรนะ อุ้มถ่ายรูป
ใช่โชว์
ใช
อ่า อุ้มถ่ายรูปแค่นั้นแล้วเขา
่
เออ
ก็หยอด tip box
เออ
บางบางรายหยอดสองร้อยสาม
อืม
ประมาณ
อืม
ร้อยก็มี
ตบทิปเนาะค่าอาหาร
ติ๊กให้
ใช่คือคือ tip box อะคือเขา
แพะค่า เออ
เขาเล่นกับกับลูกแพะแล้วเขาประทับใจไง เนี่ย
อืม
อืม
พอพาไปนะ เราไม่ต้องไปล้อมรั้ว เราปล่อยเขาเดินตามเรา
อืม อืม
เหรอ
เขาไม่ไปไหนเพราะเราเป็นจ่าฝูงเขา
อืม
อืม
ถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆ เลี้ยงแบบเหมือนคนในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะประมาณเนี้ย
อ๋อ
ไม่ไปไหนไม่เตลิด
เออดูมอง
อืม
อ่า ถ้าเปิดประตูก็ไม่ไปไหนนะ
<laughs> ดูมอง
เพราะเขากลัวเขาไม่กล้าออกนอกพื้นที่
อืม
อื
อ่า ถ้าไม่มีจ่าฝูงนำไปเนี่ย
เขาชินกับเราแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้เราต้องเล่นกับเขาด้วยแหละ
ก็ถ้าเราปล่อยแบบนี้แต่เขามาเล่นเองเพราะว่าเขามาขอของกินไง
เนอะเป็นเป็นสัตว์ เหมือนเป็นสัตว์ขี้เล่นอ่ะ
อืม
ใช่เขาขี้อ้อนเหมือนแมวอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยกระโดดขึ้นตักหมดนะ
อืม อืม อ๋อที่พี่ว่าแพะที่ว่า เราเอาไปไว้นู่นแล้วทีนี้มันยังไงสงสาร
เนี่ยแหละก็สงสารเขาไม่มีคนไงแต่ตอนนี้อยู่เขาอยู่กับเราเราก็เลยแบบ
เออ
ถ้าเราเลี้ยงเขาอารมณ์ดีอ่ะเขาแข็งแรงโดยตัวธรรมชาติของเขาเอง
อืม เนี่ย
ยังมีหมอแนะนำผมเลยเขาบอกว่าเลี้ยงแพะน่ะถ้าจะให้ปลอดภัยจะให้ดีจริง
อืม
พยายามขังให้มากที่สุด
เอา
แต่ผมจะเลี้ยงอะไรที่ปล่อยให้มากที่สุด
แบบบางเหมือนก็เหมือนเราเนาะบางทีอยู่ในห้องอย่างเดียวมันความเครียดความกดดัน
ป้าหยิบให้หน่อย
ที่เขาให้ขังเพราะว่าเขากลัวไปติดเชื้อโรคติดอะไรมาไง
อ๋อ
ก็คือเป็นความหวังดีของเขาแหละเขาทำถูก
อ่ะ
ป้าหนูอยาก
แล้ว
อืม
เอา
อ่า แต่ว่า
อ่ะถ้าคิดมองมุมกลับด้วยกัน
แต่ผมว่าถ้าเกิดแบบต้องเลี้ยงเขาขังตลอดอ่ะ ผมทำไม่ได้ทำใจไม่ได้
อืม
ก็เลยแบบถ้าเลี้ยงได้
อืม
ถ้าไปได้ก็ไป ถ้าไปไม่ได้ ผมก็หยุดแค่นั้น
อืม
เอา
อืม
เอง
หญ้านี้ให้เขาได้ไหม
ตอนนี้ก็เลยแบบ ไปได้ยาวๆเลยพอเวลาเข้ามาแล้วอ่ะทุกคนต้องต้องเคลียร์เคลียร์หมายถึงความรู้ความคิด
อืม ครับ อืม อืม อืม
การให้ข้อมูล
อืม
ต้องไม่ใช่แบบให้แบบมาแล้วแบบรีบๆร้อนๆแล้วแบบ
ใช่
ผมผมไม่เห็นด้วยพอมาแล้วก็แล้วกันเราจะอยู่กับปัจจุบันก็คือเนี่ยอยู่กับตรงเนี้ย
อืม อืม ทำมันให้มันดีที่สุด
ทำตรงเนี้ยให้มันดีที่แท้คืองานผม ผมบอกเลยนะก็คือ
อืม งานหลักอืม
งานหลักก็คือแบบให้ข้อมูล
อืม
ให้ เดี๋ยวทุกคนจะรู้เองให้คุณคุณทำอะไร แล้วคุณทำตามใครใครสอนคุณ ใครสอนผมอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใครสอนผมอยากให้รู้ว่าเอ้ยใครสอนผม แต่ผมจะไม่พูดว่าใครสอนผมแล้วก็
อืมต้นแบบคือใครไอเดียคือใครไอดอลคือใคร
อ่า นั่นแหละก็คือแต่คุณจะรู้เองว่า
อ่า ครับ
อ๋อ อันนี้มันคือทฤษฎีไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้เองเลย
อืม
อ่า แล้ว
อืม
อันนี้มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือน
ก็
แต่ละคนแต่ตัวเขามีชื่อเขาอยู่แล้ว
ใช่ตัวนี้ชาโค
อืม
เดี๋ยวผมจะไปตัดกิ่งหม่อนมาให้
อ่าอ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวจะได้เอาใบให้เขาด้วย
ครับ
เข้าไปดูคอกไหมล่ะ
อ่าไปไปดูคอกไปนน
ดังๆได้แม่แม่ผมเขา
อยู่กับคนไง
อ๋อเป็นไงฉัน อยู่กับไอตัวเล็กเป็นไงบ้าง
เอ๊ะเรียกแม่นะ
ดื้อไหมดื้อไหม
ไม่ดื้อหรอก
เลอ
ป้าชอบแบบเนี้ย
เลออยู่เป็นลูกกันเนาะ
ซนๆหน่อย เขาเขาจะซนๆหน่อย
อืม
แม่เขาเรียกแม่แม่
อืม ไปเดี๋ยวไปดูคอกไปดูคอกแพะ
เนี่ย เนี่ยเขารู้นะเขาแบบถ้าเราเดินมาเนี้ย
อืม เลี้ยงเลี้ยงเป็น
รอ รอกินอาหาร
อ
อืมรอกินอาหาร
ืม
นี่ตอนนี้เหลือสิบหกตัวนะเนี่ยก่อนเมื่อต้นปีอ่ะสามสิบกว่าตัวเลย
โอ้
แล้วผมขายไปหมดไงสิบเจ็ดตัว
เลี้ยงแทนหมาเลย
ใช่
ไปดูฟาร์มแพะก่อนไปดูระบบ
ฮะ
ระบบฟาร์มเขาก่อนเป็นยังไง
ระบบการจัดการว่าเลี้ยงแพะทำไมเลี้ยงแพะในเมืองได้
อ่าระบบการจัดการ เอออ่าอ่า
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนล้อเมื่อไหร่นะ
บางคนเขาใช้พื้นที่เล็กน้อยเนาะ มัน โหอยู่ง่ายๆแต่แพะมันเป็นต้องเราต้องยกพื้นนะพี่เนาะ
ใช่ เวลานอนเนี่ยไม่งั้นเขาทับฉี่เขาฉี่เขาไปนู่น
อ๋อ
อืม
โอ้มีเป็ดด้วยอันนี้เป็ดอะไรเนี่ย
มาดูเต่านอน
โอ้เต่าพี่ก็เลี้ยงอยู่นี่เหรอมันขุดเองหรือว่าเรายังไงเนี่ย
เขาขุดเอง
เออ
เขาขุดหลุมนอน
ใกล้ใกล้จะออกฟักแล้วมั้ง
มันแม่เขานอนเฉยๆมันเขาไม่มีตัวเมีย ตอนนี้ผมยังลำบากใจอยู่เนี่ย มีแต่มีแต่เต่าตัวผู้
ต้องหา เนี่ยอยู่ในอันนี้อยู่ในหลุมเลยเนี่ย
ใช่
ขยันขุดนะมันก็ขุดอ๋อมันเป็นเหมือนเอาพี่เอาทรายมาถมใช่ไหม ตอนแรกมันพื้นที่มันจะต่ำกว่านี้เนาะ
โอ๊ยมันพังหมดแล้วเนี่ยมันขุดกัน
เอออ๋อมีแต่ตัวผู้เลย ถ้ามีแต่ตัวพี่
ใช่ ผมไม่แน่ใจว่าแปดตัวมีตัวเมียบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคอยดู
อ้าวเพราะว่ามันต้องดูกระดองอ่ะ
ใช่ ดูกระดองดู
โอ้
ปลาปลาไปข้างนอกกัน
ไปไปค่ะไปค่ะ
เก่งแล้ว
นี่คอกคอกแพะนะครับ
เขา เขาจะติดใบหม่อน
อืมมามาค่ะมาค่ะ
เขาชอบใบหม่อน เพราะ
ชอบกินใบหม่อนพอดีเลยไอ้ก้านก็เอาไปให้ลูกสาว
ใช่ แล้วเดี๋ยวก้านเดี๋ยวเอาไปตอน
<laughs> เออต่อยอดไปต่อยอดอ่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยเต่าน้อย
เอาหมายหมายหมายให้เต่าดิเอาใบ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 
เอา อ่าเต่าน้อย เด็ดเด็ดให้เขาเป็นใบหรือป้อน
โอ้ยดึงใหญ่เลย
เออใบเอาใบใบให้มันดิใบใบให้
ไปเลยก็ได้
เอาใบค่ะใบหม่อนเร็วโอ้ดูมันขึ้นขึ้นรถนู่นไปเที่ยวเหรอจะไปเที่ยวเนี่ยไหมเห็น
โอ้ยดูวิ่ง
กินหมด
ไหมเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ามาเร็วมาเร็ว
โอ
อ้ามา
้
เอ้ามามา
โอ้ชอบกินกันดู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  อืม
เนี่ยเวลามันมันยาวมันรกไหมไหมเราก็เราก็เก็บมาแบบนี้แหละให้เขากิน
เอ อ
คือต้นไม้ไม่ต้องกลัวรกก็ที่บ้านอ่ะเอ้ยระวังเขาตะกายนะมันเลอะ
หมายเราตะกายนะ
เขาตะกายเลอะ
เอาเอาเอา
เท้าเขาเลอะ
เอาใบใบ
เอ้ย
ไหมเอาไหมไหมเอา เอาเนี่ยกลัวอะไรนะ
อ่ะครีมครีมนี่อ่ะ
เนี่ยชอบกินเนี่ยเห็นไหม
วัว
อืม
อ่ะ
เลี้ยงง่ายยังเนาะ
โอ้ยเอ้ย
เออคือเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรถ้าเรามีต้นไม้
อืม ถ้าเป็นถ้าเป็น
กระเป๋า
ถ้าเป็นหมูหมูไอเป็นไก่เป็นไอไอ เป็นหมาอะไรก็จะเสียไอค่าอาหารเยอะหน่อย
ใช่พวกนั้นเปลือง
นี่อันเปลือง
อ่ะถือไปเลยถือไปทั้งกิ่งเลยก็ได้ถือแล้วยื่นให้เขาอ่ะ
เออ เออไหมอ่ะอ่ะอ่ะจับจับกัน
อ่าอ่าถือไปปะ แล้วเดี๋ยวก็เอากิ่งไปให้พ่อตอนเลยไปปัก
อ่าจับจับก้านไว้เนี่ยจับก้านเนี่ยให้เนี่ยให้น้องเนี่ย อืมอ่ะหมายจับก้าน เนี่ยน้องก็ท้อง เนี่ยไล่เข้ามาตรงนี้นะ ปีน
กระเป๋าอีกมาเป็นร้อยปีนะ
เอา
หายแล้วกระเป๋าใบสามหมื่นถึงมาเนี่ย
มามามา
ป้าคะ
เข้ามาเข้ามา อย่างนี้เยอะแยะ
อะไรลูกเออ
มันชอบไอ้ตัวนู้นอ่ะเนี่ยไล่กันเลยนะรุ่นเนี้ยนะ
ผมก็ไม่มี
ได้แล้ว
เออประมาณกี่เดือนนะยายเนี่ย
มาดูปุ๊บ
แม่
นะ
เออ
ประมาณกี่เดือนเนี่ยรุ่นเนี้ย
ผู้ชายเขาก็ไม่ได้อะไรมาก
จำได้แล้วเขา
เขาก็
เหรอ
จำได้
ครอบครัวนะเขาก็ไม่ได้อะไรเขาบอกว่า ของทุกอย่างมันเป็นของของหลาน
อืม ชอบเล่นกันเนาะเออ
เราก็ไม่อะไรกัน
ชอบนอนเล่น
แต่ ทำไปทำมา ก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องไปตากแดดหน้านำทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะตรงนั้นเนี่ยเป็นสำหรับผ่อนคลายเลยเป็นแหล่งผลิตอาหารเลย
ตรงนั้นน่ะว่าง่ายมันมันจะจุกจิกกว่านี้นิดนึง
ใช่มันจะเป็นงานอ่ะแล้วผมก็ไปทำแค่สายๆกับเย็นๆเอง
เออเออเออ
สิบโมงอะไรเงี้ยเข้าบ้านแล้ว
ใช่ครับ
มามามาอยู่กับพวกนี้เขาเนี่ย
อืม
แล้วผมได้ดูพ่อกับแม่
อืมใช่ครับอยู่กับครอบครัวเนาะ
ใช่ก็คอยดูแลเขาถ้าเขาป่วยไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเราก็จะ
แต่
standby หาหาหมอเป็นหนี้แล้วผมวิ่งมอเตอร์ไซค์มาเจ็ดแปดปีเพื่อใช้หนี้
ใช่ครับ
แล้วไอ้ช่วงเจ็ดแปดปีตรงนั้นผมศึกษาเลยภาคเกษตรมานิดหน่อย
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเรียนอ่ะแต่แบบดูตอนนั้นยังไม่มี YouTube เลย ผมไปเจาะที่ฟาร์มเลยอย่างอย่างผมจะทำไฮโดรทีแรกเนาะก็ไปดูไฮโดรมาแล้วก็มาทำพอทำปุ๊บเออไฮโดรมันมีเคมีนี่หว่ามันเป็นเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืมใช่ครับ
ก็มามามาดูเรื่องไส้เดือนดูเรื่องการปลูกผักอินทรีย์ก็จบเลย
ไฮโดรเอาว่าง่ายไฮโดรโปนิกอ่ะเราไม่มีปุ๋ยแล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยเขา
ถูก
ใช่ไหมเออ
แล้วผมมาตั้งความคิดที่ว่า เราไม่มีเงินเดือนเราจะเอาสวัสดิการที่ไหนมันใครจะมาดูแลเราหลังเราเราเราทำระบบแปลงไว้เนี่ยเพื่อให้พึ่งพาตัวเองได้ปลูกเองได้อย่างนั้นอ่ะมันไม่ต้องตัดจอบไง
อืม อืม
จากครัวเล็กๆก็พอแล้วเพียงพอในแปลงเมื่อกี้ที่ไปดูกันเนาะก็คือคือก่อนหน้าเนี้ยมันยังไม่เจริญนะ
อืมอืม อืม
ทางสวนแถวนั้นอะตรงตรงทางตัดผ่านเพียงหนองมนอะ
ครับ
มันเป็นแหล่งทำทำกินของเราเรากันก็คือตรงนั้นเป็นท้องนาแล้วพอฝนตกฝนตกก็หิวอวนกันไปดักปลา
อืม อ่าอ่าอ่า
พอน้ำพอช่วงน้ำแห้งปุ๊บ
อืม
ก็เอาปืนแก๊ปอะไปยิงนกกันเนี่ยมันหากินอยู่แบบนี้เองมัน
อ๋อ ก็ไปเขา
เหมือนต่างจังหวัดเลยใช่
ก็ว่าถ้าหน้าหน้า หน้าแล้งก็ไปอะไรไป
อันนี้ อันนี้ที่พูดคือยี่สิบปีที่แล้วก็คือแบบคือมันมีพื้นฐานแบบนั้นมาไงพื้นฐานแบบเหมือนเหมือนต่างจังหวัดที่แบบเออยังมีน้ำอยู่เนาะยังไม่เจริญมากก็คือมีแหล่งแหล่งน้ำ
อ่าอ่า ใช่ครับใช่ครับ อ่า
แหล่งป่าแหล่งธรรมชาติอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเลยยี่สิบปีใช่
เออมาหากินง่ายอยู่ หากินง่ายอยู่มีหมูปงหมูป่ามีเก้งกวางอะไรเงี้ย
อ่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำงานเหมือนทุกวันนี้ไง
อืมอืม
ทุกวันนี้ที่แบบทุกวันนี้ต้องต้องดิ้นรนเพราะมันเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นแบบสังคมนิยมก็คือแบบ
อืม
เฮ้ยต้องทำเงินเยอะๆอะ
ต้อง ต้องหาตังค์อย่างเดียว
แล้วไม่ผลิตอาหารน่ะ ถ้าคนไหนผลิตอาหารเองได้คนนั้นก็รอด
อืม
ไป
อืม
ผมไม่ได้คิดต่อยอดที่จะทำเกษตรแบบ
ความเจริญมันก็เลยแบบเจริญขึ้น
อืม
เยอะๆแล้วได้เงินเยอะๆอะไรแบบนั้น
เยอะเลยเนี่ย
ไปแรกๆโอ้
ผม
อืม
โหงัวแดงอ่ะงัวป่า
ต่อยอดที่แบบเอ้ยเรามีอาหารกินแล้วไง เราอยากอารมณ์ดีเราอยาก
อืม
ใช่
แบบ
ช้างเคิร์ฟก็มี
เอ่ออยู่กับ
มีก็เนี่ย
ช้างป่า
สนุกสนานเนี่ยทำแบบนี้มันก็สนุกสนาน
อืม
เดี๋ยวนี้แบบ
ดีก็
ใช่ครับใช่
เจริญมากอ่ะ
สนุกดี
ใช่ใช่
ทำเหมือนเด็กอ่ะเราไม่ได้ดูอายุว่าเราอายุเท่าไหร่แต่เราดูว่าเฮ้ยเรา
ตอนนั้นก็จับกันเนี่ยไม่ได้
ที่ไว้เนาะสมัยก่อน
เรายังแบบ เรายังมีความทรงจำแบบเด็กๆที่แบบเฮ้ยวิ่งเล่นกับสัตว์
แต่ยังหนีกลับมาก่อน
ยังจำได้อยู่เลย
อืม
ไปไม่ได้
อะแบบ อยู่กับตาสมัยแบบอายุสิบขวบได้มั้ง
ไปซื้อไว้หนองคอกอะไรห้าสิบบาทเอง
เราอยากเลี้ยงอะไรตาทำกรงให้เรียบร้อยเลย
คอกรู้จักไหม
เลยคือว่า
ขอแค่บอกว่า
ขาย
ใช่
อยากเลี้ยงอะไร
ก็
เออ
ที่เราอยู่มันเป็นศูนย์กลางศูนย์กลางเลย
เมื่อก่อนเมื่อกี้มีน้องน้องก็ถามนะว่า
มันจะออกหนองพอกคือบ้านหนูว่ามันยิงออกได้
ไม่มีกระต่ายหรืออะไรเงี้ยโอ้ยผมเลี้ยงมาแล้วกระต่ายอ่ะ
เหรอ
ต่างจังหวัด
ถ้าเมื่อไหร่สมมุติถ้าผมทำตรงนี้เป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเงี้ย ผมอาจจะเอามาก็ได้
เออเออ
เอามาแล้วก็แบบเราได้ขายลูกพันธุ์ไง
เออใช่
ถ้าเราเปิดแบบนี้ถ้าเราเขารู้จักเราเหมือนแบบตอนนี้เราพูดกันในเรื่องโปรไฟล์ถ้าเราเขารู้จักโปรไฟล์เราแบบนี้นี้ปุ๊บ
ครับ เออเข้ามาแนวนี้นะ
เขาเชื่อมั่นเรา
อ่า อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น
คือว่าไม่มีการอย่างสายพันธุ์จะมาผสมอะไรสายเลือดนู่นนี่นี่
แถวนั้น
อ่า
อันนี้คือว่าของเราโดยตรงเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ที่ไหน
บางคนรู้จักมาอีก
กิโลเจ็ดแล้วก็มีอ่าทุ่งอินทรี
ดูจากใน อินเทอร์เน็ตมาบางทีเราไม่รู้จาก
มันจะเป็นแยกกันแบบ
ที่มาที่ไปของเขาใช่ไหมล่ะ
ไป
นั่นแหละตอนนี้
เออ
ไปเส้นทางไปได้หมดทุกเส้นทางเลยคือเข้าไป
เราก็นำเสนอแบบเลือดร้อยเลือดที่ไม่ผสมอ่ะ
อืมอืม
ปุ๊บไป
ไม่ใช่พันธุ์
อืม
นี่ก็เข้าคือเส้น
ผสมอ่ะ
อืม
ทางทะลุเข้าไปได้หมดเลยอ่ะ
เพราะว่า จะบอกตามตรง
อืม
ใช่ไปแล้วไม่กลัวหลงอ่ะ
เลยนะว่าแพะพวกเนี้ย
มันทะลุหากันได้
อืม
คู่ละหมื่นกว่าบาทก็มีแต่
กันหมด
อืม
ทุ่งอินทรีเขาก็ทำเป็นนี่เป็นน้ำตกไง
ถามว่า คุณได้เลือดร้อยไหมอะเดี๋ยวพอโต
อืม
ผู้คนก็ไปเที่ยวน้ำตกกัน
มาก็
กายกายอะเนาะอืม
เยอะแต่ว่าหนูอะ
แล้วเขาไม่
ใช่น้ำตกบ่อทองน้ำตกทุ่งอินทรี
ไม่กลมแบบนี้เขาไม่สวยแบบนี้
แพะ
เอ่อแต่ที่เราขายพวกเนี้ยเราไม่ได้ขายตายนึกออกไหมขายเพื่อให้คุณไปดูแล
แถวกิโลกิโลเจ็ดเจริญหมดลาดลงลาด
ใช่
หรือให้คุณให้คุณไปสร้างความเมตตาของคุณ
ยางที่ ย้ายสี่เลนหมดอ่ะ
อืม
คนแม่ค้าแถวนั้นเขาก็เอาของมาขาย
ถ้าคุณไม่เมตตาคุณก็เลี้ยงพวกนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
กันข้างทางเพราะเป็นทางสี่
อ่าเพราะฉะนั้น ผมถือว่า
เจริญเนาะ
นมมันแล้วแล้วแบบเอาไปเริ่มจำหน่ายได้อย่างเงี้ยนะ
ที่จำหน่ายเหรอบางทีอ่ะ
คนแถวนั้นเขาก็แบบ
กี่เดือน
หลังๆเนี่ยบางทีก็เดือนเดียวเดือนเดียวก็ยายได้แล้วล่ะ
ของผักเขาปลูกมาขายกันไงโอ้
เหรอ
ดูมันคึกคืนอ่ะ
คือถ้าเขาอยู่กับแม่เขาเขากินนมถึงห้าเดือนเขาก็ยังกินอยู่
รถวิ่งผ่านตลอดไงท่องเที่ยวมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวเนี้ย
มีไหมตัวที่มันว่าไม่เอาลูกเลยออกลูกมาแล้วไม่เอาลูกอะไรเงี้ย
ก็เลยไปเป็นแบบตลาดนี่เลย
ไหม
ประมาณว่าเราต้องมาขุนเองหรือว่าให้นมเอง
อ๋อ ไม่มีเลย
เหรอ
ไม่มีเลยงานง่ายมากคือ
เหรอ
ตอนนี้ไม่ต้องเลย
คลอดปุ๊บเราแค่คอยดูแลตอนเขาคลอดอ่ะ
ถ้าลุงไปเที่ยวอีกทีลุงจะบอกว่าโอ้โห
ถ้าเราดูแลอัตรารอดเขาก็เยอะแต่ถ้าเราไม่ดูแลเขาก็เลี้ยงของเขาได้
เปลี่ยนไปเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
ผมผมเคยไป ตัวนู้นนะเขาเคย ผมมีสอนเช้านะแล้วกลับมาถึงอ่ะบ่ายสามแล้วมาถึงบ้านอ่ะบ่ายสามโมง
อืม
ปรากฏว่าเนี่ยเขาพาลูกเขาวิ่งมาสองตัวกระดุกกระดุกกระดุก
อย่างนี้นะ ทำคาเฟ่ร้านกาแฟ
อืม
คือเราไม่ได้อยู่บ้านไง
หน้าบ้านนะ แล้วก็ทำ
ออกเอง
ทำให้แบบโอ้คนก็มา
ออกเองแล้วก็พาลูกเดิน
อืม
แล้วก็แบบ
มาเล่นเลยสองตัว
อ
อ่าใครื
ม
เราก็แบบ
บริจาคแล้วก็เก็บได้
คือเรารู้แล้วล่ะถ้า
กำละยี่สิบบาทหยอดไปตู้กินกาแฟด้วยแล้ว
ถ้าเราอยู่เราจะ ดูเขาเต็มที่
อืม
ก็ได้ตรงนี้ด้วยนะ
แต่ถ้าเราไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรคิดว่าเขาดูแลตัว
อืม
ก็ท่านั้น
เองได้
เนี่ยเปิด
อืม
ปรากฏว่ากลับมาแล้วไม่รู้ด้วยว่าคลอดตรงไหนพวกนี้เขาจะทำความสะอาดเรียบร้อยหมด
เป็นมุมเนี่ยมุมนึงเปิดเป็นร้านกาแฟนะ แล้วให้ลูกค้าเข้าไปเออมี
สมมุติเขา
มีรกมีอะไรเหมือนงัวไหม
ตู้หยอดไว้แล้วก็ผักมากองเขาหยอดตู้หยอด
มีเขากินหมดเลย
อ๋อ
ถังเนี่ย
จริงๆ
แต่เราจะได้ตู้นะเนี่ย
ไม่ต้องให้เขากินก็ได้แต่พอเออเราไม่อยู่ไง
เนี่ย ท่าอยู่นะเนี่ย
เออ
หลังคลอดสองชั่วโมงนะรกจะค่อยๆออกมา
เหรอ
เราก็จะรู้เวลาแล้ว
พวงใหญ่ไหมเหมือนงัวเหมือนพวก
ตรงตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ทำเป็นร้านกาแฟสักหน่อย
ก็ประมาณ เนี่ยกำมือ
เออก็
เหมือนเครื่องในไก่อ่ะเหมือนประมาณ
นะ ลูกค้าเข้ามา
เออ
เครื่องในไก่ใหญ่กว่าหน่อยนึง
เดินชม
เออ
ไม่เยอะไม่ใหญ่ไม่มาก
เนี่ยตอบเจ็ดช่องเนี้ยแล้ว
อืม
นั่นแหละ
ก็ต่อเติมไว้ร้านกาแฟ
อืม
สนุกดียิ่งดูตอนเขาคลอดอ่ะ
ไม่แบบต้องไปล้วงช่วยอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเลยมีบางตัวเนี่ยมีมีลูกค้า
ต้องไปช่วยคลอดเขาเงี้ย
ลูกค้าโทรมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นคาเฟ่ที่นครนายกแล้วเขาไลน์มาเขาโทรไลน์มาเขาบอกว่าพี่แพะคลอดปรากฏว่าโอ้ยเขา
ร้านกาแฟเพชรเออเนี่ย เนี่ยเขาต้มเลยเนี่ยเอาไปร้านกาแฟ แล้วทุกคนก็ไปก็เอาผ้ากองไว้เออตู้บริจาคเออ
ก็เลยบอกเขาว่าให้เปิดกล้องในไลน์แล้วก็ดู แล้วก็สอนเขาทางไลน์เลยปรากฏว่าแพะอะ
เลอ
ที่งานได้อยู่ร้าน
ออกมาผิดท่าผมเพิ่งเคยเห็นว่าออกมาผิดท่าเนี่ยตัวที่สอง
เอ้า
เป็นหนูนะอยู่บ้านที่หนูทำไม่เป็นจริงอย่างเงี้ย
ก็คือเขาใช้ขาหลังออก ปกติเขา
ปกติหัว
ใช้หัวแล้วเขาจะดิ้นออกมาได้ก็แม่ไม่ต้องเบ่งเยอะทีนี้พอใช้ขาออกโอ้ยเราก็
อ่า ใช่ครับ
ท่าอยู่นะเนี่ย
นั่งลุ้น ก็คอยสอน
กรีดไหมต้องกรีดไหม
ไม่ต้องกรีดคอยสอนเขาบอกว่า
เราก็ต้องทำเรื่องช่อง
ให้จับขาแล้วก็ดึงดึงเวลาที่เขาเบ่งเพราะว่าเราเราดูจอ
ช่วยช่วย เออ ประคองว่าไงประคองเขา
อ่าเราดูจออยู่ไงเราก็สอนเขาแบบนั้นเลยตื่นเราก็ตื่นเต้นกว่าเขาอีกมั้งเพราะว่ามัน
อ่า ความรู้ใหม่ๆ
เราไม่เห็น เราไม่เห็นน่ะ
เออ
แล้วมันไม่ใช่แบบหน้างานเองใช่ไหมถ้าแบบงานงานของเราเราก็ไม่กลัวหรอกเราเห็น
เออเออ น้องน้องเขาจะทำถูกไหมนะอะไรเงี้ยเออ
เออเราเรากลัวแบบผิดจังหวะแบบว่าพอบอกเบ่งพอเขาเบ่งปุ๊บให้ดึง
หยอดตู้เขาก็ใส่ตู้เอาผักให้
อืม
ดึงพอหยุดเบ่งก็ปล่อย
นี่แหละไอเดียอย่างเงี้ย
อย่าฝืนเอาแค่ตึง แล้วเขาก็เออทำได้แล้วก็ค่อยปุ๊บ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  แม่เขาเบ่งประมาณสามสี่รอบแล้วก็ออกมา
เลอ
โอ้ยตื่นเต้นมากอาทิตย์ที่แล้วเอง
อืม
แล้วก็เออสนุกดีผมมองว่าเนี่ยตรงเนี้ยเราได้เครดิตจากลูกค้าที่เขาซื้อเราไปแล้ว
ประมาณว่าบริการหลังการขายว่าไงเหมือนรถก็เหมือนเหมือนบริการหลังการขายแหละเออ
ใช่ ก็บอกเลยนะบางที่อะขายแล้วแล้วกัน
เออใช่
แพะท้องเสียยัง ยังให้คำแนะนำไม่ได้
โทรไปไม่รับอะไรเงี้ยนะเออ
ให้คำแนะนำไม่ได้แล้วโทรมาที่ผมอะผมก็ให้หมดแหละผมว่าไม่ไม่จำเป็นว่า
เออ เออ ไม่ได้ไม่ได้มาหวงวิชา
ไม่ได้เออไม่ได้ซีเรียสว่าผมสงสารแพะมากกว่า
นี่ พูดถึงอะทำมุมร้านกาแฟตรงนี้เลยนี่
หาอยู่อยู่ที่ไอเดียเขาแหละ
แล้วก็ทำให้คนเข้ามาแล้วก็เราก็ลงไปเก็บหญ้ามาก็แล้วก็มีตู้หยอดให้ให้ลูกค้ามา
ต่อไป ต่อไป
ชิปป๊อกอืม
ให้อาหาร
ต่อไปต้นไม้จะโตกว่านี้มันจะเย็นกว่านี้
เออเป็นแล้วก็ทำเอาโต๊ะ
ใช่
อนาคตอ่ะ
ให้ลูกค้าไปนั่งกินกาแฟโอ้ชม
นั่นแหละ อัน
นี่เราได้สองทางเลยเนี่ย
แล้วมันอยู่ใกล้ใกล้หนองมนเนาะ
อันนี้
ใช่ใกล้
ปักหมุดแป๊บเดียว
ไม่แล้วมาเส้นทางเป็นบ้านของฝั่งเลย
เนี่ยผมมาเมื่อกี้ก็มาง่ายๆขึ้นมอเตอร์เวย์มาลงปั๊บ
อันนี้คือคือแผนที่เขาไม่รู้กันเราก็ทำไปเรื่อยๆ
อ่า
เนี่ยอย่างต้นไม้เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำอะไรก็แค่ลงลง
เฮ้ยจะปลูกอะไรเยอะแยะบางคนนะโอ้ย
อืม
เนี่ยทำร้านกาแฟแค่แค่สี่เหลี่ยมตรงนี้พอเนี่ย
คน เพื่อนอ่ะก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็แซวนะ
เป็นมุม
อืม
ต้นไม้มันเต็มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาว่าบ้าอะไรเออ
ก็เราเราก็ตั้งใจแบบนั้นก็เราเอาเราตั้งใจให้ให้คนมองว่าบ้าเลยนะแบบ
เออ
คือ
มองกลับกัน
ไอ้คำว่าบ้าเนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่า
เหมือน
คือความไม่เหมือนไงใครที่ไม่เหมือนแตกต่างคนนั้นคือคนบ้า
อืม ใช่ครับ
จำไว้เลยเพราะว่า บ้ามันไม่ได้ว่าบ้าเดินเก็บขยะกินซะเมื่อไหร่
อืม
มันบ้าทำอ่ะ
มันแค่ประมาณว่าไอเดียมันแต่งกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยมัน
อืมมันก็เหมือนแบบบ้าสะสมเงินน่ะ
อะไร นู่นเหรอ
เออเออเออ
อะไรเงี้ยเขาก็เรียกว่าบ้าก็เป็นธรรมดาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออ ครับ
เนี่ยจะ
ไปจับจุดตรงนี้หลายปีแล้วพี่ เฉพาะเฉพาะเลี้ยงแพะเนี่ย
ก็ ยังไม่ถึงสามปี
เลอ
แต่ก่อนที่จะเลี้ยงแพะเราไม่กล้าเล่นสายพันธุ์นี้ไงเพราะมันคู่ละแสน เราไปเราไปเล่นแพะเล็กไปเล่นแพะไม่ใช่แพะเล็กแพะไนจีเรียอีกอีกพันหนึ่ง อันนั้นเลี้ยงยากไม่ไม่ฉลาดแบบนี้
ความแตกต่างมันยังไง
ตัวเขาสูงสูงสูงประมาณเนี้ย
เลอ
แต่ปิกมี่เขาประมาณแค่นี้
เออเออ
เต็มเลย
อ่า
เขาเต็มเต็มวัยไหมเนี่ย
คน กรุงเทพแบบ
ก็เนี่ยเต็มวัยแล้ว
อ่า
เนี่ยพวกเนี้ยคลอดมา
ไม่ไอ้ไอ้พันธุ์ก่อนหน้านี้ที่พี่เลี้ยงอะนะ
แล้วคนนอกมาเรา
อันนั้นน่ะเลี้ยงมาศึกษามาประมาณหกเดือน
คนนอกขายที่
อ๋อเลี้ยงแค่
เขาประกอบ
อ่าลองลองลองดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หลักมา
ใช่ลองดูว่าเรา
ดู
ได้ที่จะ
เราไม่มีความรู้เรื่องแพะอะไรไงเรา
ไหมอ่ะ
อ่าไปได้ไหม
แค่อยากเลี้ยงอืม
ไงได้สี่แสนบาทแล้วจะมีขายจะที่โด
ราคาถูกกว่าหรือไงนี่ไง
ใช่
แล้วเนี่ย
ตัวละห้าหกพันเอง
แค่ทางดันขึ้นเองนะไล่สี่
เหรอ
ตัวพวกนี้ห้าหมื่นสิบ
แสนอ่ะ จากไอ้
อืม
เข้าอ่ะ
หลักหมื่นไอ้หลักพันกลายเป็นหลักหมื่นแล้วก็เป็นหลัก
นั่นแหละ ก็เลยแบบ
อืม
แสนแล้วเนี่ย
โอ
แล้วว่ามีกระโดดไปเป็นหลักล้านเลย
้
อืม
เนี่ยแหละก็ อย่างอย่างพวกเนี้ยที่นำเข้ามาชุดแรกผมซื้อไปแสนห้ามั้ง
คนก็ไปซื้อทำทำสวนทุเรียน
อืม
ผมยอมเอาเงินในบัญชีอ่ะที่มีอยู่อ่ะ
กันอ่ะ แล้วอ่ะ
ยอมแบบว่า เฮ้ยถ้าโควิดมันไปไหนไม่ได้อ่ะ
อาหนูก็ปลูก
ยอม ไม่งั้นมันจะต้องนั่งเหงาอ่ะ
โควิดก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ก็เลยเอา
จะหากินหาอะไรยังยากเลย
ขายก็ดี
ถูกแต่แต่ผม รายได้เยอะกว่าคนอื่นนะเพราะว่าเราเราทำผักพวกเนี้ย
อืม
แล้วยิ่งดีแบบนี้นะ
คนก็จะโทรมาสั่งแล้วก็วิ่งไปส่งหรือไม่เขาก็มารับเองเขาไม่กล้าไปตลาดนะ
อืมอืม
อ่าก่อนนั้นมัน
เดี๋ยวป้าจะทำไป
คือคนอื่นเดือดร้อน
คือว่าประมาณว่า
โอ้
รายได้ส่วนมากเราก็จะมาจากจุดนั้นแหละไอ้ช่วงโควิดแหละ
ใช่ เหมือนออนไลน์อ่ะเหมือนซื้อขายออนไลน์เพราะว่าเอ่อช่วงที่
เลอเออ
คนไม่กล้าไปตลาดนัดเนาะแล้วก็เราช่วงนั้นเราก็ทำผักเยอะด้วยพอทำผักเยอะปุ๊บเขาก็โทรสั่งกันแล้วก็วิ่ง
อืม มันมันจะมันจะประจวบหมดอะไรขนาดนั้นนะพี่
ใช่ก็
<laughs> จังหวะจริงๆนะมันอยู่จังหวะจริงๆนะพี่
จริงๆมันคือ ใครสร้างอาหารคนนั้นรอดไง
เออ
คือเลิก
คือว่า
เขาเรียกอะไรนะ
มีเงินอ่ะใช้อะไรไม่ได้ตอนนั้นอ่ะจริง
ถูกผมเคยสอนนะ ก่อนโควิดอ่ะผมพูดตลอดเลยเนี่ยผมจะพูดอย่างเงี้ย
ๆจริงดิปลูกฝังแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผมจะพูดเรื่อง วิกฤตการเงิน
เออเออ
อย่างเวเนเนาะที่ก็เจออะไรเงี้ยพอพูดไปคนก็มองขำคือเขาขำทางสายตาเราหัน
ครับตอนนี้เนาะ มันจะเป็นไปได้เหรอวะอะไรเออ
เออเขาขำ แล้วพอเจอโควิดปุ๊บหนักกว่าการเงินอีกเพราะว่ามันกระทบเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องการเงินกระทบหมด
โอ้โห ใช่ครับ เครียดนะบางทีมันต้องอยู่กับห้องไปไหนไม่ได้
พอ ใช่พอเราไปถึงจุดนั้นปุ๊บโอ้โห นี่คือทางรอดแล้ว เราช่วงนั้นน่ะเงินเดือนได้เยอะกว่า ตอนที่ปกติอีกเพราะว่าเหมือนที่บอกแหละเราต้องสร้างอาหารให้มากที่สุดเพราะเขาไม่กล้าไปตลาดนัดกัน
อืม อืม
อ่าพอเราสร้างอาหารเยอะเราก็รายได้มันก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิม
ผม ผม
เขานั้นมันวินเทจอายมันเกษตรกรเจ้าจังบ่อนสอนคนนอนเทียงนาเขาพาเจ้าไปเดินห้างอายสิพาย่างไปเล่นทงนาไปน้ำอายอยู่บ่ คำแรงลงมาลงทงลงท่าใส่เบ็ด ตื่นเช้าก็หาเกียร์ปงเกียร์เป็ดอยู่ข้างบ้าน ใส่ใส่เจออักน้อยก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานชีวิตอายนั้น มันก็สะลอไหล เอ๊ะเอ๊ะนั่นไผหูสาวบ้านใดน้อเดินผ่านมา เบิดคำสิว่าพอเจ้าหน้าตาผู้งามกะดอมักอายบ่ลาหน้าตาบ่ดีแต่ใจอายหล่อหรือมักเด็กเทพคุณบ่กะสร้างตัวน้ออายมักเจ้าหลาย เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็เป็นล้างถ้วยล้างจานก็ได้ บ่สนใจอายในบ่นางหรือมักเด็กเทพคุณบ่หน้าตาหล่อๆคือจังดาราอายสู้บ่ไหวดอกลาถ้ามันจังสัน เขานั้นมันวินเทจอายมันเกษตรกรเจ้าจังบอดสอนคนนอนเทียงนาเขาพาเจ้าไปเดินห่างอายสิพาย่างไปเล่นทงนาไปน้ำบายอยู่บ่ เขานั้นมันเด็กเทพเจ้านั้นก็เลยบ่มองอาย